ก็หลังจากโดนแบนมา1เกมนะครับไปใช้ที่ธรรมศาสตร์รังสิตมาสิงห์ท่าเรือวันนี้เปิดบ้านพบกับเพื่อนตำรวจ เปิดโค้งเข้ามาแล้วได้มงแม่ข้ามคานออกไป เริ่มต้นมาลุยก่อนเลยนะครับ อัดนันบารัคัต
วันนี้เพื่อนตำรวจจัดมาเต็มเลยมีธีรเทพด้วยนะครับเนี่ยยืน
ไว้ทรงนี้คล้ายๆกับสตีเฟนเอลเลนนะครับ โอ้โห
ดูเจ้าถิ่นบ้างครับจังหวะลุยขึ้นมาของสิงห์ท่าเรือไม่มีใครแล้วลองยิงไกลซะเลยลูกนี้ข้ามคานออกไปจังหวะยิงของเอกพันธ์อินเทอร์เซน ก็ย้ายมาในเลขที่2นะครับเอกพันธ์ ยังมาต่อครับเจ้าถิ่นจังหวะคอสข้ามมาโอ้โหปัดไว้ได้แต่ยังได้ที่บอลในกรอบเขตโทษพลิกมาแล้วยิงด้วยขวาโอ้โหนี่ข้ามไปนู่นเลยครับ
เมื่อกี้แวบๆในกรอบไปโทษเลนโดดลงแล้วมั้งนะรู้สึกที่จะโดดหม่งใช่ไหมครับรู้สึกจะลงแล้วนะ
ใช่ครับวันนี้เป็นตัวจริงเลยครับ
เลนโดลิเวล่า
เห็น ครับกลับมาแล้วนะครับนี่
กลับมาในรอบหลายเดือนเลยครับท่าเรือก็ยังลุยต่อและยิงอีกทีโอ้โหนี่ต้องเซฟอีกครั้งครับจังหวะของผู้รักษาประตูวันนี้เป็นสมพงษ์ยอดอาจนะครับ เป็นมือหนึ่ง เซฟไว้ได้
สมพงษ์นี้ก็อดีตเยาวชน17 ปีทีมชาติกันนะครับคนนี้
เอกพันธ์ครับจังหวะยิง ดูตำรวจบ้างครับมาในกรอบแม่โดนจิ้ม สุดท้ายมีได้ซ้ายลูกนี้แม่แต่ว่ากดไม่ลงครับ เจ้าเก่าครับอัดนันบาราคัต ช่วงท้ายเป็นท่าเรือที่โดนบุกเหมือนกันนะครับจังหวะนี้ชนินออกมาไกลแต่ว่ายังตามไปรับไว้ได้ครับ อดุลหมื่นสมานนะครับเหมือนจะลักไก่ยิง นี่ครับช่วงท้ายครึ่งแรกกลายเป็นเพื่อนตำรวจที่มีโอกาสได้ยิงอีกที ธีรเทพวิโนไทยครับ
ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมแล้วนี่ครับ
สุรชาติสาธิพิมพ์ยังไม่ได้ลงสนามนะครับมีอาการบาดเจ็บอยู่ครึ่งหลังเริ่มมาก็ เป็นท่าเรือที่ลุยครับคิมกุนโชยิงฟรีคิกลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านสมพงษ์ แหมเกมรุก เรนโดยังไม่มีโอกาสนะครับเท่าที่ดูตรงนี้ ดูฟรีเตะมุมลูกนี้มาแล้วโอ้โหกลายเป็นทีมเยือนครับขึ้นนำ มิเชลเมอร์ซี่ครับ
ท่าเรือพอเป๋นี่สิงห์ท่าเรือเป๋จริงๆนะครับเนี่ย
โอ้จังหวะ take ขึ้นโหม่งเหมือนไม่มีอะไรเลยนะครับจังหวะเตะมุมเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเป็นมิเชลเมอร์ซี่ที่ take ได้ครับ
คนเตะแม่นนะนี่ครับเตะใส่หัวเลยนะครับใส่หน้าผากของเมอร์ซี่เลยครับยืนงั้นโอ้โห
แล้วชนินไม่ถึงจริงๆครับจังหวะนี้
ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงของมิเชลเมอร์ซี่เหมือนกันนะครับได้โอกาสลงสนามแล้วก็ทำประตูได้ต่อเนื่อง
นำ 1-0 แล้วจังหวะสวนขึ้นมาแล้วเมอร์ซี่ยิงไม่ติดชนินยังได้ทีไหลมาโล่งๆจับแล้วเลือกโอ้โหยิงเลยข้ามคานครับธีรเทพวิโนไทย
ช่วงนี้ฟอร์มยังไม่กลับมาเท่าไหร่นะครับ
ก็
ดูครับจังหวะยิงด้วยขวากับทีมใหม่ครับแต่ว่าสิ่งแวดล้อมก็ใหม่ด้วยดูฟรีคิกอีกทีแม่ยิงกำแพงแตกแล้วครับแต่ว่ายิงไม่ดีครับ จังหวะยิงของสิริชัยลำพุทธา สิงห์ท่าเรือต้องโหมแล้วครับกัปตันทีมเปิดข้ามมาแล้วได้โขกลูกนี้โอ้โหโดนไม่ดีกดไม่ลงครับจังหวะมง โอกาส2ทีติดๆเลยนะครับสิริชัยจังหวะเปิดไปเนี่ยเป็นเกียรติเจริญเรืองปานและดูตำรวจสวนเดียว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 มีเวลาแต่ยิงโอ้โหยิงไม่เข้าเฉยเลยครับอดุลหมื่นสมาน
เติมมาสูงมากเลยนะครับจากแบ็กซ้าย
โค้ชแท็กนี่เสียดายเลยครับดูครับมีเวลาเลือกเลยครับแล้วพยายามจะยิงที่เสาแรกยิงไม่ได้ โอ้โหดูครับตำรวจเนี่ยมีจังหวะสวนกลับในครึ่งหลังเยอะมากหลุดเข้าไปแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โหไม่ได้อีกแล้วครับ จังหวะเติมขึ้นมาครับ พินโยพินิจนะครับจังหวะเมื่อสักครู่ แม่โอกาสที่จะเป็น2ไม่ได้แต่ว่าก็เพียงพอครับให้เพื่อนตำรวจบุกมาชนะสิงห์ท่าเรือถึงแพทสเตเดียม1-0ครับ